กศน.ตำบลโนนสูงขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานรอบการประเมินครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด กศน.ตำบลโนนสูงมีบุคลากรจำนวนสามคนประกอบด้วย นางคลอใจภูโอบ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวสุรีพรโรจนาศรี หัวหน้ากศน.ตำบล และนายปริวัฒน์ วงศ์เจริญ ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลโนนสูง ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสูงหมู่ที่ห้า มีระยะห่างจากอำเภอยางตลาด ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุมจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน มีข้อมูลพิกัดตำแหน่งละติจูด ลองจิจูด มีข้อมูลบุคลากรครูกศน.ตำบลจำนวน สอง คน มีชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล มีลิงก์แฟนเพจกศน.ตำบล มีข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนผู้รับบริการ จำนวนโทรทัศน์ จำนวนอุปกรณ์สำนักงาน มีรูปภาพของครูกศน.ตำบล มีข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลจำนวน สิบเก้า คน มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง นำมาวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน นำมาจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น นำไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโนนสูง มีนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์จำนวน หกสิบสี่ คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดทำแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พบกลุ่มทุกวันอังคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พบกลุ่มทุกวันพฤหัสบดี ตลอดภาคเรียนจำนวน ยี่สิบ ครั้ง ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลโนนสูง นักศึกษาร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า เข้าสอบปลายภาคเรียน นักศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต มีการช่วยเหลือผู้เรียนออกติดตามเยี่ยมบ้านผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการบันทึกผลการเรียนกศนสี่ มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา มีวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องนักศึกษาไม่มาพบกลุ่มออนไซต์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite พัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป โดยดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามแผนปฏิบัติการ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ ผู้เรียนที่เข้ารับการอบรมนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพดังนี้ โครงการเสริมสร้างพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย โครงการกีฬากศนกาฬสินธุ์เกม โครงการขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจร โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอยสำหรับนักศึกษากศน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันดีงามสำหรับนักศึกษากศน โครงการเสริมสร้างทักษะการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบ คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของผู้จบหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมดจำนวน หกสิบสี่ คน เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าสอบร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าสอบร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกสาม รวมผู้เข้าสอบทั้งสองระดับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลโนนสูงดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ดำเนินการจัดส่งเสริมอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง วิชาการเลี้ยงไก่ไข่หนึ่งกลุ่ม หลักสูตรพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจจำนวน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์จำนวน สอง กลุ่ม วิชาการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์จำนวน สอง กลุ่ม วิชาการปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน หนึ่ง กลุ่ม หลักสูตรพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจจำนวน ห้า ชั่วโมง วิชาการทำน้ำยาล้างจานจำนวน แปด กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สี่ กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ พัฒนาสังคมและชุมชน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายทุกกิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลโนนสูง จัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี สู่บ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนสื่อ โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านประจำตำบล ดำเนินการหมุนเวียนสื่อในพื้นที่ พร้อมกับครูกศน.ตำบล อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อมุ่งส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชุมชน ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ สิบ แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลโนนสูง มีแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวน เจ็ด แห่ง มีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ดำเนินการหมุนเวียนสื่อในพื้นที่ พร้อมกับครูกศน.ตำบล โดยหมุนเวียนสื่ออย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลโนนสูง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยร่วมประชุมร่วมวางแผน ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกัน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายอาทิ ร่วมขบวนแห่กระทงและร่วมในพิธีเปิดงาน ตามโครงการส่งเสริมประเพณีวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เทศบาลตำบลโนนสูง ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลโนนสูง เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลตำบลโนนสูง ร่วมประชุมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้และพิธีถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเทศบาลตำบลยางตลาด จัดกิจกรรมพัฒนาปรับภูมิทัศน์ บริเวณถนนหน้าอาคารกศน.ตำบลโนนสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วม โดยได้รับการสนับสนุน และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชนตำบลโนนสูง ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลโนนสูง ได้ดำเนินการโครงการตามนโยบายเร่งด่วน ตามที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด นโยบายจุดเน้นในการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้เรียนดังนี้ โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพของผู้สูงอายุ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างนวัตกรรมและผลิตสื่อการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท สำรวจทำเนียบคลังปัญญาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ สิบสาม การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลโนนสูงมีการปฏิบัติงานที่ดี มีการติดตามประสานงานกับนักศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ผ่านช่องทาง Facebook ไลน์ และการเยี่ยมบ้านนักศึกษาส่งผลให้ นักศึกษาเข้าทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต จำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน จำนวนนักศึกษาที่จะจบ ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน งานองค์กรนักศึกษา งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย งานห้องสมุดประชาชน งานพัฒนากศน.ตำบลและศูนย์การเรียนรู้ชุมชน งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา งานกิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาด งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา กศน.ตำบลโนนสูง ขอจบรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ